เคล็ดลับการใช้งาน AI Chatbot อย่างไรให้ work จริงแล้ว AI เนี่ยสามารถทำงานให้เราได้หลักๆ แบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะผม ประเภทที่1ฮะตัว Chatbot ที่ช่วย Augmented Intelligence นะผมช่วยให้เราทำงานได้ดียิ่งขึ้น เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็มีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นได้มากยิ่งขึ้น กับรูปแบบที่2ครับก็คือ AI ที่ช่วยให้เราสามารถ automate งานได้เร็วยิ่งขึ้น ก็คือเป็นงานที่มันค่อนข้างน่าเบื่อ แล้วเราก็ automate มันไปเลย จะมี augmented แล้วก็ตัว automation นะผมจะเลือกใช้แบบไหนก็อยู่ที่ว่าเราอยากจะทำอะไรครับผมส่วนตัวทอยค่อนข้างเชียร์ว่าถ้าเกิดเราใช้ AI ได้อย่างถูกต้องนะเราจะเป็นคนที่เก่งขึ้นทุกวันเลยครับผมทอยจะชอบขาที่เป็น augmentation มากที่สุดเลย แล้วก็prompt ที่ทอยอยากจะเชียร์ให้ทุกคนเขียนให้เป็นนะเขียนทุกวันนะผมเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆได้เร็วยิ่งขึ้นครับก็คือ teach me how to do something ครับผมช่วยสอนฉันหน่อยว่าเรื่องนี้จะต้องทำยังไงดี ถ้าเกิดเราใช้skill นี้ทุกวันเนี่ยทอยการันตีว่า 3 เดือน 6 เดือนข้างหน้าฮะเราจะเป็นคนที่เก่งขึ้นแน่นอนเลย